นี่มาดูการทำงานนะครับ เครื่องปลูกต้นผักนะครับ นี่หันก่อครับ ง่ายนะครับ ง่ายสำหรับเกษตรกรผู้สูงอายุ ที่ว่าเจ็บหลังเจ็บแอวนะครับ บ่ต้องได้ก้มได้เงยนะครับ นี่ผมก็ได้สาธิตปลูกต้นกะหล่ำนะครับ
ห้องเลิกไปกับตีน
เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ครับ สนใจนะครับ สั่งได้นะครับ ที่พี่โตนะครับ
โอ้ ไอ้ย่า
พี่โตไอ้ยะนะครับ ตัวละ 550 บาทนะครับ ประหยัดเวลานะครับ
ชอบกินบอกไหนมาใส่เนี่ย
นี่ครับ อันนี้ทดลองแปลงนะครับ ผมนี่ได้ใจ๊กิมล็อกนะครับ แก้กิมล็อกในตั๋ว 450
ครับละ
นะครับ ครับ สนใจนะครับ ติดต่อได้เนอะ ก็ครับ นี่มันง่าย ง่ายนะครับ นี่ ก็นะครับ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับ